ขอเบอร์แล้วเจอกัน น้องสาวคนโก้ เบอร์โทรเจ้ามีหรือเปล่า พี่อยากขอเอามาไว้สิได้บ่นา ขอชื่อที่อยู่ พกติดกระเป๋าไปมา อยากโทรไปหา เวลาที่ใจคิดถึง กลัวเสียโอกาส เราอาจจะไม่เจอกัน เพิ่มสายสัมพันธ์ คบกันให้มันลึกซึ้ง พี่ขอเบอร์เจ้า เก็บเอาไปคิดคำนึง เมื่อยามคิดถึง จะได้โทรมาสานใจ ขอเบอร์มือถือ หรือว่าเบอร์บ้าน เบอร์ที่ทำงาน สื่อสารให้นานๆ ไป อย่าหวงเบอร์โทรเลยนะสามวัย ถ้าหากหัวใจไม่มีผู้ใดขวางกั้น น้องสาวคนโก้ เบอร์โทรถ้าเธอมีให้ พี่จะโทรไปถามข่าวหัวใจเจ้านั้น เป็นมิตรชิดใกล้ ส่งใจต่อสายสัมพันธ์ แล้วค่อยเจอกัน ในวันที่เรามีใจ น้องสาวคนโก้ เบอร์โทรถ้าเธอมีให้ พี่จะโทรไปถามข่าวหัวใจเจ้านั้น เป็นมิตรชิดใกล้ ส่งใจต่อสายสัมพันธ์ แล้วค่อยเจอกัน ในวันที่เรามีใจ ขอเบอร์แล้วเจอกัน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ